มีบุคคลท่านหนึ่งครับที่จะมาเล่าให้เราฟังว่าทำไมเราจึงต้องสร้าง สร้างเพื่ออะไร และเราจะสร้างกันอย่างไรครับ วันนี้ครับ เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ที่เป็นผู้ดูแลกองทุนมหิดลยั่งยืนเลยนะครับ นั่นคือรองศาสตราจารย์นายแพทย์สรายุทธสุภาพรรณชาติ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารสินทรัพย์ มหาวิทยาลัยมหิดล ท่านจะมาบอกเล่าให้เราฟังครับว่า กองทุนนี้ สร้างขึ้นมาเพื่อความพร้อมในอนาคตได้อย่างไรครับ ขอเรียนเชิญครับ
กราบสวัสดีท่านนายกสภาท่านอธิการ ทีมรองอธิการทุกคน แล้วก็กรรมการสภาผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะ ได้มาทำงานที่ฝันอยากจะทำมาหลายปีนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่า คุณลองคิดดูว่า ตอนที่ท่านนายกสภาอดีตอธิการเนี่ย ปลูกต้นไม้เต็มมหาวิทยาลัยเลยอะ หลายปีมาละ ใช้เงินมหาศาล ปรับภูมิทัศน์ทำทุกอย่าง ตอนนี้มหาวิทยาลัยมหิดลเรา ยู ไอ Green Ranking อยู่สูงมากเลย ถ้าท่านไม่ปลูกเราก็ไม่มี สิ่งที่จะไปโชว์ครับว่าเฮ้ยมหิดลเรารักสิ่งแวดล้อม หลายๆอย่างในโลกจะต้องมองไปข้างหน้า อาจจะต้องลงทุนตอนนี้ แล้วก็ลงทุนตลอดไป ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วก็ลืม ต้นไม้มันก็ไม่ได้สวยงามแบบนี้นะครับ ก่อนหน้าโควิด มหาวิทยาลัยตกลงที่จะลงทุนด้าน infrastructure ของอินเทอร์เน็ต คุณลองคิดดูเราลงไปประมาณปีหนึ่งก่อนที่โควิดจะฮิต เพราะเราคิดว่า เฮ้ย Remote Learning Virtual Classroom เป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องขอบคุณไทยพาณิชย์นะครับ ที่ให้ทุน ดี ซี ยู มาทำให้เราพัฒนา Wi-Fi อินเทอร์เน็ต ทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านโควิดไปได้นะฮะ ถึงแม้จะไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำ ผมว่า สองสาม ปีที่ผ่านมา คนที่เดือดร้อนมากที่สุดก็คือนักเรียน ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า เอ็น ยู Endowment เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเราต้องเตรียมมหาวิทยาลัยสำหรับ สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้า ผมชีวิตผมเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบ ปีอยู่ในอเมริกา ทำงานอยู่ใน Ivy League University เป็น faculty เราก็เห็นแบบ เฮ้ยยู ทำไมเราไม่มีกองทุนแบบนี้ อาจารย์สุรเดช ไม่ได้ทำวิจัยปีเดียวสำเร็จจนยิ่งใหญ่ขนาดนี้ สามารถรักษาทาลัสซีเมียได้ ใช้เงินวิจัยต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ ปี เพราะอาจารย์สุรเดชเห็นว่าสิบปีข้างหน้า ธาลัสซีเมียรักษาได้ แต่เขาต้องได้เงินทำตลอด นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องมีอะไรที่เตรียมพร้อมเราสำหรับอนาคต ซึ่งต้องลงทุนตอนนี้หลายๆคนอาจจะไม่เห็นว่ามันสำคัญ แต่นี่ครับคืออนาคตของมหาวิทยาลัยเรา ตอนนี้เกิดน้อยลงผมเป็นหมอเด็ก เด็กเกิดน้อยลงครึ่งหนึ่ง คนที่เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยก็จะลดลง หลายๆอย่างในชีวิตเราเปลี่ยนไป อีกอันก็คือเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะทำแค่ซื้อพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็ถือว่าเรียกว่ามหิดลยั่งยืน ต่อไปนี้สิ่งที่เราต้องการจะทำก็คือเราต้องหาเงินต้นต้องอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลแน่นอน อาจจะไปทำอะไรก็ไม่รู้ที่ได้ return ที่ดีเป็นการลงทุน หรืออย่างที่ตอนนี้ผมดูศูนย์บริหารสินทรัพย์ คุณสร้างคอนโดใหม่เลย ให้เด็กนักเรียนเช่า return สิบเปอร์เซ็นต์ ทำคอนโดดีไหม แล้วก็ส่งเงินกลับเข้ามหาวิทยาลัยไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกครับ เราใช้แต่ดอกผลในการทำงานของกองทุน เราไม่ได้ใช้เงินต้น เงินต้นก็อยู่ที่นี่ไง อยู่ในมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยไปสร้างคอนโด คอนโดก็จ่ายเงินคืนกองทุน เมื่อไหร่ครบ แล้วก็ไปทำอะไรใหม่ ๆ ที่มีประโยชน์และได้ return ดีๆ เพื่อเอาเงินเนี้ยเอาไปให้ ทำสิ่งที่เราอยากจะสร้างในอนาคต มันเป็น long term investment strategy เราไม่ได้จะปิดกองทุน เราไม่ได้ขอ เงินปีนี้ใช้ปีนี้ เนี่ยเออเราหยอดเรายิง คิว อาร์ code เพื่อบริจาคเงิน คุณลองคิดว่า มหิดลมีศิษย์เก่า สามแสน สองถึงสามแสนคน เอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นถึงสองหมื่นคน เลือกอยากจะช่วยนักเรียนพยาบาล เพราะว่าฉันไปโรงพยาบาลอุ้ยพยาบาลดูแลอย่างดีนะครับ ถ้าเราสามารถจะให้ทุนนักเรียนพยาบาลได้ เรายิง คิว อาร์ code ร้อยบาท หนึ่งหมื่น คน หนึ่งล้าน เราก็จะมีเว็บไซต์เขียนนะครับ ปีนี้เราได้เงินทุนเพื่อการศึกษานักเรียนพยาบาล หนึ่งล้านบาท เราให้นักให้ให้ทุน สองหมื่น บาทกับคณะพยาบาล คือคุณเห็นเลยนะว่าเงินคุณทำอะไร เราบอกเอ้ยแล้วอยู่ให้ร้อยหนึ่งมันก็อยู่ปีเดียว no มันอยู่ตลอดไป ปีหน้ามันก็จะเพิ่มขึ้นอีก เพราะมันไม่มีวันลดลง มันมีถูกมันถูกบริหารแล้วก็ให้มี income ตลอด เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่า ปีต่อไปคุณก็ให้ได้สามบาทสี่บาท คุณเพิ่มทุกคนบริจาคร้อยบาท แต่ คนเยอะๆมันก็เยอะไงครับ อันที่สองอย่างที่บอกก็คือเรามี commitment ชัดเจนว่าถ้าคุณอยากจะบริจาคอะไรเราก็จะทำไอ้นั่น แล้วเรามี transparency คือเรามีเว็บไซต์เขียนเลยนะ ปีนี้กองทุนบริหารนี่เงินเท่าไหร่ แล้วให้คณะพยาบาลเท่าไหร่ ให้โรงเรียนพยาบาลเท่าไหร่ โรงเรียน อี เอ็ม เอส เท่าไหร่ คือมันอาจจะไม่ได้ว่าเป็นกองทุนที่ให้นักเรียนเรียนฟรี ทั้งหมด แต่อย่างน้อยเขาได้เงินไปช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนมากๆในช่วงแรก แต่ในที่สุดก็เป็นไปได้ มัน sustainable กับมหาวิทยาลัย เพราะถ้ามหาวิทยาลัยมีเงินร้อยล้านหมื่นล้านนั่งอยู่ในมหาวิทยาลัย ซึ่งเราบริหารตลอดเวลา ในเวลา crisis เราสามารถจะเอาเงินพวกนี้มาช่วยทำให้มหาลัยเนี่ยสามารถผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เรามองนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยถ้าเราตั้ง endowment funding ขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอะไร มหาวิทยาลัยเราหลักๆสร้างคน คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับว่านักเรียนพยาบาล นักเรียน อี เอ็ม เอส ส่วนใหญ่เนี่ยต้องหาทุนการศึกษาตลอด คือต้องเข้าใจว่าคนที่ need มีเยอะมาก แต่ว่า คนที่ need เขา need ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสร้างคนนะครับพยาบาลที่ดีๆ แล้วก็ ทำประโยชน์ให้สังคมได้เยอะๆ อย่างพยาบาลรามาหรือศิริราชเนี่ยคนพวกนี้จะออกไปแล้วทำ ถ้าในในอนาคตเขาได้ทุนการศึกษานี้เขาทำในงานหลวง อาจจะไม่ได้เงินเดือนเยอะ แต่เขารู้สึกว่านี่เป็นการตอบแทนกลับสู่ประชาชน เขาก็จะอยู่ในงานนานขึ้น ช่วยประชาชนยากจนได้มากขึ้น สร้างปัญญา อย่างที่บอกไงครับว่าอาจารย์สุรเดชไม่ได้ทำงานทั้งหมดที่เขาทำด้วยเงินทุนก้อนเดียว ถ้าเกิดเรามีเงินให้คนทำวิจัยต่อเนื่องได้หลาย ๆ ปีในโปรเจกต์ที่ดีเนี่ย คุณลองคิดว่าเราจะมีอาจารย์สุรเดชสิบคนแล้วก็ได้ตอนนี้ แต่เราไม่มี อันสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับว่าโลกปัจจุบัน คุณไม่สามารถจะเรียนจบ แล้วก็จบมันต้องไปจบที่งาน เราทำงานเราต้องมีอะไรเพิ่มต้องมาเรียนใหม่ มหาวิทยาลัยมหิดลต้องสร้างแพลตฟอร์ม เพื่อทำให้คนของมหิดลเองซึ่งเป็นศิษย์เก่า ซึ่งอาจจะมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่น หรือประชาชนชาวไทยสามารถจะ up skill re skill ได้อันนี้ใช้เงินทั้งนั้นเลย แล้วงบประมาณมันก็ไม่ได้ให้มากขึ้นทุกปี เพราะฉะนั้น impact ของอันนี้มัน beyond การให้เงิน แล้วทุกครั้งที่คุณบริจาคเงิน คุณจะรู้ว่าเงินคุณไม่หายไปไหน เรา promise ว่าทุกๆปี เราจะอัปเดตให้คุณรู้ว่าเงินคุณไปทำอะไร แล้วกองทุนพวกนี้มันไม่มีวันหายไป มันจะมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้จะเพิ่มขึ้นร้อยหมื่นพันแสนล้าน แต่มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในที่สุดมันก็จะทำงานที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะมีคนมาอยู่ที่เวทีนี้บอกว่าดูสิ วันนั้น ยี่สิบ ปีที่แล้ว เรามี endowment fund ปีนี้สิทธาคารมีคอนเสิร์ตที่ดีมาก เราปั้นดินให้เป็นดาว สิบ คน ตอนนี้เป็นดาราอยู่ที่นู่น คุณลองคิดดูครับความภูมิใจของประเทศชาติ กับมหาวิทยาลัยมันจะสูงขนาดไหน สิ่งที่เราพยายามทำก็คืออันที่หนึ่ง crowdfunding นะครับศิษย์เก่าช่วยกันบริจาคเนี่ยคนละร้อยบาท อ่ะเดือนละร้อยบาท น้อยนิดนิดเดียว เรากินข้าวแป๊บเดียวก็หมด สิบสอง เดือนพันสอง หนึ่งหมื่นคน สิบสอง ล้าน ใส่เข้าไปเรื่อยๆ สิบสอง ล้าน สิบ ปี ร้อยยี่สิบ ล้าน เฮ้ยเนี่ยฉันช่วยทุนการศึกษานักเรียนพยาบาลนะ ช่วยอะไรวะร้อยเดียว เอ้ยมันก็แป๊บเดียวหมด ไม่ใช่มาอยู่ไปเรื่อยๆว่ะ คือมันให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท มีตัวถือหุ้นนะของบริษัท ซึ่งทำงานหาเงินส่งนักเรียนเรียน สร้างคนใหม่ที่เก่งขึ้นมารับใช้พวกเราในอนาคต ซี เอส อาร์ Partnership เราสามารถจะบอกโอเคไทยพาณิชย์บริจาคปีละร้อยล้านเพื่อหักภาษี let's say แต่เราสามารถสร้างนักเรียน ไอ ซี ที ใหม่ๆ ที่เก่งคอมพิวเตอร์ crowdfunding หรือสามารถเขียนซอฟต์แวร์เก่งๆ ไปทำงานให้โรบินฮูดหรืออะไรที่ไทยพาณิชย์อยากจะให้เขาไปทำอันสุดท้าย Legacy Building คุณเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์โอ้ได้เงินสดมาพันล้านไม่รู้จะทำอะไรเอาสักร้อยล้านบริจาคแค่นี้ไหมยายขายที่ดินได้ไม่รู้จะบริจาคอะไรให้เราดีไหมให้ไม่โดนไม่โดนสร้างพยาบาลไปเรื่อยๆเลยนะยายทุนการศึกษาของยายช่วยนักเรียนกี่คนต่อปี นี่คือ Legacy Building เราอยากให้คนมหิดลเข้าใจเรื่องของ endowment จะได้ช่วยกันหาไงครับ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยในที่สุดเงินก็กลับมาหาเรามาช่วยทุกคณะไม่ว่าเป็นคณะสังคมหรืออะไรก็ตามที่ต้องการความก้าวหน้าในอนาคตอยากจะทำโปรเจกต์อะไรที่หาเงินไม่ได้แต่ดีมีประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็เป็นคนที่แบบ perfect สำหรับเรา ให้ทุนไปเลยบอกอยู่เรียนอะไรก็ได้ที่สุดเลยไม่มีอั้น นะครับเราหนึ่งร้อยล้านไปบริหาร ซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยได้ สองเปอร์เซ็นต์ ได้สองล้านบาทสองล้านบาทต่อปีให้คนไปเรียนเนี่ยได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วเรียนจนจบพอคนนี้จบคนใหม่ก็มารับเงินกันนี้ไป นะครับก็จะเป็น ทำงานปูนซีเมนต์เป็น engineer หรือทำงาน ไอ ซี ที ของแบงก์หรืออะไรก็ได้ที่ให้กองทุนนี้มาเขาจะมีสิทธิ์บริษัทพวกนี้จะมีสิทธิ์เข้าถึงเด็กคนนี้ได้ก่อนคนอื่นคือสามารถจะ offer job ให้เขาก่อนได้ แต่จะไม่มีภาระผูกพันนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าการคัดเลือกผมว่ามันมีวิธีอื่นเยอะแยะแต่ของเราเนี่ยอาจจะเป็นพิเศษคนอื่นนี้ก็ยังไม่ได้ตกลงนะครับเพียงแต่ว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะ offer ให้สังคมได้ มหาวิทยาลัยอาจจะลงห้าร้อยล้านไปเลยก็ได้สำหรับโปรเจกต์นี้โดยใช้ทุนมหาลัยซึ่งมีอยู่แล้ว มาอยู่ในกองทุนนั้นเราไม่เราไม่แตะเงินก้อนนี้อยู่แล้วเราก็มาทำ ลองดูว่ามันจะมี impact ไหม เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับมหิดลโปรเจกต์นี้จะสร้าง financial sustainability ให้มหาวิทยาลัย อีก สิบถึงยี่สิบ ปีอย่างนี้ไปกองทุนนี้จะใหญ่ ผมไม่ได้บอกว่าวันนี้มันใหญ่แต่ว่า มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่มีวันเล็กลง แล้วมันก็จะใหญ่ในที่สุดมันก็สามารถจะเลี้ยงมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ รับแรงกระแทกกับสิ่งแวดล้อมไม่ว่าดีหรือไม่ดีในอนาคตได้ครับขอบคุณนะครับ